พาไปส่องโซนเข้าฟรี Jurassic World The Experience ที่ Asiatique The Riverfront Destination จุดแรกกับ Hatch Dome เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ในเทศกาล Better World Better Future Liminal Space โฟร์ ดี ใหญ่ที่สุดในเอเชีย สัมผัสประสบการณ์ Immersive แปด โซนสุดล้ำ เรียนรู้การสูญพันธุ์ทั้ง ห้า ยุค รวมทั้งการหายไปของไดโนเสาร์เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน
เข้าฟรี
ถึงวันที่ สามสิบ กันยานี้นะ ส่วนบริเวณด้านนอกมีจัดแสดง Fossil Park and Snake Garden สนุกกับโซนซากดึกดำบรรพ์สายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ค้นพบในประเทศไทย และใกล้ชิดสัตว์เลื้อยคลานในสวนงู และสัตว์ exotic ต่างๆ จุดถัดมากับ The River Lone พื้นที่พักผ่อนชมวิวเจ้าพระยาสุดชิคพร้อมโซนสนามเด็กเล่นบรรยากาศดี เหมาะกับทุกวัย นั่งเล่น รับลมสบายๆ ให้เด็กๆได้ปล่อยพลังกันเต็มที่ ขอมอบโซนนี้ให้เป็นโซนไฮไลท์เลย จุดที่ไม่อยากให้พลาดกับ Fossil and Flame Restaurant ร้านอาหารตกแต่งธีมจูราสสิกที่ตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่การจัดแสดง Immersive บนลิฟต์เลย และบริเวณด้านหน้ายังมีสนามเด็กเล่นรูปไข่ที่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะ และมีหุ่นจำลองแรปเตอร์ให้ถ่ายรูปด้วย มีลานสนามหญ้ากว้างๆ ให้ชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยที่บอกไปเนี่ยเข้าฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยพาเด็กๆมาสนุกด้วยกันได้เลย